จริงนองจริงนองสวัสดี FC ทั่วไทยที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทช่วงนี้เป็นมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ค่ะ จึงขอทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ ขายผ้าไหมตั้งแต่ 14 ถึง 25 พฤศจิกายน 2567 เพราะฉะนั้นอำเภอสำโรงทาบจึงไม่มีในตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์ที่ไกด์แพทโพสต์เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ชมอีกแล้วค่ะว่าผ้าไหมสำโรงทาบสวยงามเป็นอย่างไรนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของอำเภอสำโรงทาบนะครับ ก็เป็นตัวแทนจากสำโรงทาบก็คือกุยมาไฮนะครับ เป็น Craft and Studio นะครับ ก็หลักๆ signature ของที่ร้านเนี่ยนะครับ ก็จะมีผ้าเทคนิคใหม่นะครับนำผ้าไหมของสุรินทร์เรามาต่อยอดนะครับ ก็จะเป็นอันที่หนึ่งก็คือผ้ากั้นสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกั้นลายจากธัญพืชนะครับ ก็มีวิธีการที่มีความคล้ายคลึงกับการทำบาติก แต่ว่าตัวกั้นสีเนี่ยจะมีวิธีการที่ทำยากกว่านะครับ แล้วก็เราย้อมสีเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสีสกัดผงนะครับ ซึ่ง เรียกว่าใช้สีที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ ก็ตกกิโลละ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อกิโลนะครับ เราก็มาใช้นะครับ แล้วก็ทำเป็นผ้านุ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะออกมาเป็นลายไทยๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นผ้าสบายก็จะเป็นพวกผ้ายกดอกลายลูกแก้วอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตถามผืนละ
อันนี้นะครับราคาพิเศษอยู่ที่นี่ 9,500 บาทนะครับ
ทำไมถึง 9,500 บาท คุณผู้ชมได้รู้ว่าทำไมมันมี story กระบวนการยังไง เหมาะสมกับราคานี้
โอเคได้ครับ อันที่หนึ่งคือเป็นผ้าทอมือนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ เทคนิคและวิธีการทำเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เป็นผ้าไหมด้วยนะครับ แล้วก็สีที่เราใช้เนี่ยก็คือใช้สีค่อนข้างคุณภาพนะครับผืนหนึ่งเราจะย้อมประมาณ8 ถึง 10 ครั้งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าสีเนี่ยมันสม่ำเสมอและติดทนดีนะครับ แต่ว่าสีที่เราใช้เนี่ยเราก็จะมีส่วนผสมของตัวที่เป็นแทนนินเนี่ยเอาให้สีมันยึดติดกับตัวที่เป็นเส้นใยของผ้านะครับ ก็ ค่อนข้างใช้เวลาครับผืนหนึ่งที่เราใช้นะครับที่เราทำนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีหลายสีนะครับ เช่นอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้ากั้นสีเหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าที่ส่งเข้าประกวดนะครับ เป็นลาย สิริวชิราภรณ์นะครับ เป็นลายพระราชทานเป็นลายของปีนี้นะครับ ก็ถ้าสีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่เราย้อมร้อนด้วยครั่งนะครับ แล้วก็ย้อมเย็นด้วยครามนะครับ เราใช้สีผงสกัดทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะเพิ่มเทคนิคของตัวที่เป็นเพิ่มสีเพิ่มมากขึ้น
ทำไมมันจึงนุ่มจังเลย
นะครับเพราะว่ามันผ่านการซักผ่านกระบวนการ พอเราย้อมร้อนเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะต้องไปซักให้มันให้ไล่สีออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอามากั้นสีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ลงทับแล้วก็ซักจนน้ำใส
สวยมากเลย
นะครับ เราซักจนแบบเป็น10 10รอบเลย
เท่าไหร่สวยอ่ะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันใช่ถูกต้องครับ
เท่ากัน ต่อไป
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไหมบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันแต่ว่าเราดีไซน์คนละแบบ นะครับ ประมาณนี้
สวยจังเลย
ฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
สวยมากเลย
ใช่ครับแล้วก็ ต่อไปถ้าเป็น อันนี้ก็ใช่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นครามนะครับเป็นลายโถพลูจีนนะครับก็ไปใช้เป็นผ้าไหมยกดอกลายลูกแก้วเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ พวกนี้ก็จะเป็นใช่ครับเป็นครามสกัดผงเราจะได้สีนี้
คลามเนาะ ต้องการสีนี้ต้องย้อมยังไงถึงจะได้สีเทาคลามเทาแบบนี้ค่ะ
อันนี้ผมจะลงย้อมประมาณ 3-4 ครั้ง
อ๋อ
นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทำให้ แน่ใจว่าสีเนี่ยมันติดแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยด้วยสายตาแหละปรากฏว่าสีมัน
ไม่ติด
โอเค คือถ้าสมมุติว่าดูแล้วเนี่ยสีมันไม่ค่อยได้เนี่ยผมก็จะ ลงย้อม
ติดเลย
คือถ้าคิดว่าสีมัน ไม่สม่ำเสมอผมก็จะย้อมซ้ำนะครับแต่ว่าที่นี้เนี่ยหลังจากที่เรา มั่นใจแล้วว่าสีมันสม่ำเสมอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการซักล้างเลยนะครับแล้วเราไม่สามารถลงสีเพิ่มได้แล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็น ลวดลายที่เราทำการกั้นไว้นะครับสีนั้นจะชัดมากครับอันนี้สีครั่งสีแดง ใช่ครับผืนสีแดงอันนั้นใช่
ที่สนใจอันนี้อ่ะ
อันนี้เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเทคนิคใหม่ ก็คือเราเรียกว่าเป็นการพิมพ์ลายใบไม้สู่ผ้าไหมนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น botanical eco printing นะครับหรือการเทคนิคการพิมพ์ลายลงบนผ้านะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราก็จะใช้ ใบไม้ที่อยู่ตามชุมชนนะครับตามบ้านที่เรามีนะครับก็นำมาใช้ นะครับแล้วก็เราก็จะลงห่มสีทับใบไม้อีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้เวลานึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับก็จริงๆพวกนี้นะครับเราสามารถแล้วก็อย่างล่าสุดก็จะมีพี่ท่านหนึ่งซื้อไปผืนหนึ่งแกจะเอาไปนุ่งเป็นเหมือนแบบเป็นผ้าที่คล้ายๆเป็นผ้าสิ้นแหละแต่ว่านุ่งแบบสมัยใหม่หน่อยอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมใครทันตอนเด็กๆนะคะ ที่จะมีขี่จักรยานมาแล้วโรตีสายไหมหยอดนะคะ เรามาหยอดดูว่าเราจะได้เท่าไหร่มันก็จะหมุน ตาเตแนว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 แล้วก็กดปุ่มสีแดง หนึ่งหนึ่ง <laughs> ได้ตั้งหนึ่งอัน นี่ค่ะหนึ่งอันจ้า นี่ค่ะ